ดอยสุเทพเป๋นศรี ประเพณีเป๋นสง่า บุปผชาติล้วนงามต๋า นามล้ำค่านครพิงค์ เจียงใหม่ ดินแดนแห่งขุนเขา สายน้ำ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตอันงดงาม เมืองหลวงเก่าแก่ของอาณาจักรล้านนา ก่อสร้างมานานกว่า 700 ปี๋
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นองค์กรที่มุ่งมั่นในการส่งเสริมพัฒนางานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้เป็นองค์กรที่เข้มแข็ง มีประสิทธิภาพ เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิก ชุมชน และประเทศชาติ และส่งเสริมเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับอุดมการณ์ หลักการ วิธีการสหกรณ์ ให้แก่บุคลากรสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร และประชาชนทั่วไป รวมทั้งเป็นองค์กรที่ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก สร้างงาน สร้างรายได้ กระจายความเป็นธรรม ยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิก ตลอดจนร่วมสนับสนุน และบูรณาการทำงานในพื้นที่ ตามนโยบายกรมส่งเสริมสหกรณ์ และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ที่ตั้งตั้งอยู่เลขที่ 66 ถนนวังสิงห์คำ ซอย 1 ตำบลช้างม่อย อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โครงสร้างองค์กรมีหน่วยย่อยในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น 19 หน่วยงาน ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ กลุ่มตรวจการสหกรณ์ นิคมสหกรณ์พร้าว นิคมสหกรณ์แม่แตง นิคมสหกรณ์แม่แจ่ม และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 ถึง 11 การบริหารงาน นำทีมโดยนางสาวกมลวรรณ นุชัย สหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ และข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ จำนวนทั้งสิ้น 138 คน มีสถาบันจำนวนทั้งสิ้น 416 แห่ง ประกอบด้วย สหกรณ์ 248 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 168 แห่ง ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา การบริหารจัดการสหกรณ์ได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมสหกรณ์จำนวน 32.33 ล้านบาท ผลการจัดระดับชั้นสหกรณ์แบ่งเป็นชั้น 1 จำนวน 66 แห่ง ชั้น 2 จำนวน 48 แห่ง ชั้น 3 จำนวน 121 แห่ง ผลการจัดระดับชั้นกลุ่มเกษตรกรแบ่งเป็นชั้น 2 จำนวน 23 แห่ง ชั้น 3 จำนวน 125 แห่ง ในปีที่ผ่านมา สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ ได้แนะนำส่งเสริมให้สหกรณ์มีการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ มีผลงานดีเด่น ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2567 ได้แก่ สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูน จำกัด สหกรณ์เครดิตยูเนียนคุรุสภาอำเภอเมืองเชียงใหม่ จำกัด และรางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับภาค ได้แก่ สหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงดอยอินทนนท์ จำกัด พร้อมทั้งส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีการเกษตร ช่วยเหลือผลักดันให้เกษตรกรลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สู่การสร้างรายได้เพิ่ม ในด้านการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ เราส่งเสริมสมาชิกปลูกพืช โดยใช้เทคโนโลยีและเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และเพิ่มรายได้ ช่วยเหลือสนับสนุนด้านการวางแผนการตลาด จัดหาตลาดล่วงหน้า ซึ่งในจังหวัดเชียงใหม่มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ข้าวเปลือก น้ำนมดิบ ไข่ไก่ ข้าวโพด พืชผัก หอมหัวใหญ่ มันฝรั่ง ผลไม้ ถั่วเหลือง และกาแฟ และส่งเสริมให้เกิดการเชื่อมโยงสินค้าของสถาบันเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่ ในปีงบประมาณ 2567 มูลค่า 113 ล้านบาท นอกเหนือการทำงานอย่างหนัก พวกเราชาวสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมทำความดี จิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ร่วมพัฒนาชุมชน และสังคมให้น่าอยู่ สร้างความสมดุลในด้านการทำงาน ให้มีความสุขอยู่เสมอ เราจะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการดำเนินงาน เพื่อสร้างความเข้มแข็งของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความมั่นคง ส่งผลโดยรวมต่อชุมชน เศรษฐกิจ และสังคมของจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป
ยินดียิ่งแล้วแขแก้วมาเยือน หากมาเจียงใหม่แล้วยังกึ๊ดบ่ออกว่าจะไปตังใด วันนี้เฮาจะพาไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเจียงใหม่ ไปแอ่วตวยกั๋นเจ้า แหล่งอารยธรรมและความงดงามของสถาปัตยกรรมล้านนา สัมผัสความสดชื่นของธรรมชาติตี้อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ มาสัมผัสวิถีของจาวเจียงใหม่ตี้ถนนคนเดินต้าแป แวะซื้อของฝากและเสื้อผ้าปื๊นเมืองตี้กาดหลวง นั่งรถแดงแอ่วรอบคูเมือง ปิดท้ายตี้ร้านคาเฟ่น่าฮัก แวะพักตี้แม่กำปอง แล้วไปนอนตี้ดอยหลวงเจียงดาวกั๋นเจ้า
โอ้แม่แจ่มจันทร์ละจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ๊ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ